สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูจะพามามูเหรียญ
จักรเพชร
จักรเพชรนะครับ
เท้า
วั
วัดดอนนายาไอ้วัดยานนาวา
ดดอนยานนาวาเหรียญเท้ามหาพรหม ทธาดานะครับ
ธาดา
เดี๋ยวเราจะมาส่องพิสูจน์กันนะครับ ว่าเหรียญนี้เก๊แท้ยังไงนะครับ ภาพที่เห็นนี้นะครับ เราถ่ายให้เป็น สีปกติก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อจะง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ตีแลบ ปรับเป็นสีขาวดำนะครับ การใช้เทคนิคสายสีขาวดำกับสีปกตินะครับทำให้เราเห็นรายละเอียดได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงการดูเหรียญลักษณะนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเซียนเหรียญจักรเพชรนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเซียนเหรียญอะไรเลยสักอย่างนะครับ แต่ถ้าเราใช้หลักการในการดูเหรียญนะครับ เราก็จะเป็นเหรียญนี้เองเลยโดยเป็นเหรียญนี้แล้วสามารถดูเหรียญอื่นเป็นด้วยนะครับ ให้ดูแกะกระถอดก่อนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นคุณสามารถใช้กล้องโทรศัพท์ปกติทั่วไปนะครับ ถ่ายเป็นภาพ สีปกตินะครับ แล้วก็ปรับเป็นแสงขาวดำนะครับ เราจะเห็นรายละเอียดอย่างที่ทางช่องส่องให้เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นขาวดำนะครับ เราจะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ เหรียญที่ดูนี่นะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ ส่วนอีกทีอีกอันหนึ่งนะครับ เหรียญถอดนะครับ ที่มีคนเล่นเป็นเหรียญแท้นะครับ ก็ให้สังเกตดูกันเอาเองครับ ความละเอียดของภาพเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็นปรับเป็นขาวดำนะครับ กล้องโทรศัพท์ที่มี พิกเซลละเอียดละเอียดนะครับ คุณสามารถถ่ายแล้วก็สามารถปรับเป็นขาวดำอย่างนี้เลยนะครับ เข้าไปโหมดขาวดำแล้วคุณก็จะเห็นเส้นสายลายเส้นของการแกะเหรียญเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับตีแลบก่อสร้างนะครับว่า นะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะมีช่อง เปลี่ยนทางดีกว่า เปลี่ยนอันนี้ เปลี่ยนล่าง สวัสดีครับตี
สวัสดีครับพี่
ไอ้ตีเหรียญที่ไม่รู้จัก ตีสามารถออกใบรับรองได้ไง
ได้ไง
คือเหรียญนี้เหรียญไม่เคยเจอหน้าพระเลย ไม่เจอหน้าพระไม่เคยเห็นเหรียญนี้มาก่อนเลยทำไมตีกล้าออกใบรับรองว่าเก๊แท้
ก็เหมือนกับสมาคมการจัดงานประกวดค้นหาอะไร ค้นหาของที่สวยที่สุด
ครับ
ถูกไหม และเหรียญเนี่ยที่เราเอามาคำว่าสวยที่สุดมันทุกอย่างมันมี basic
ครับ
ของมันอยู่คำว่า basic ก็คือคุณมองงานให้ออกว่างานไหนอ่ะมันเป็นงานที่เกิดจากบล็อก แม่พิมพ์ที่แท้ก็คือเกิดจากร่องรอยการแกะ
ครับ ครับ
แล้วพระถอดน่ะมันก็คือพระที่เกิดจากการถอดพิมพ์
ครับ
นะครับมองสองงานนี้ออกปุ๊บทุกคนดูภาพงานพระได้ออกหมด ทุกเหรียญทั่วโลกทั่วโลกเลย
ให้ดูแกะกระถอด
ถูกต้อง
พื้นฐานของการเหรียญนะครับมีแกะกระถอด
ใช่
จริงๆเราไม่ต้องพึ่งเซียน
ไม่ต้อง
คือหลายคนเนี่ยนะครับดูคลิปตี๋แล้วดูคลิปทางช่องนะครับสามารถไปเก็บเหรียญแท้ในตลาดได้บานตาไทย
ใช่
และราคาถูกไอ้ตีทำไมพวกเซียนเขาถึงตีเก๊เหรียญที่เราเล่นเนี่ย เหรียญแกะเนี่ยทำไมเขาตีเป็นเหรียญเก๊
ก็อย่างง่ายๆสมมติว่าวันนี้ผมไปเอาเหรียญหลวงพ่อพัดที่เขาสร้างมา
ครับ
นะครับ ที่บรรดา เขาสร้างมาแล้ว
ครับ
ซึ่ง เหรียญที่เขาสร้างเนี่ยมันเกิดจากบล็อกแกะแม่พิมพ์
ครับ
ถูกไหมแล้ววันหนึ่งถ้าผมเอา บล็อกเนี่ยไปถอดพิมพ์ออกมา
ครับ
แล้วผมกำหนดว่า อันเนี้ยต้องแท้เป็นแบบนี้แล้วไปต่อสู้กับพวกคุณ
ครับ
พวกคุณก็มาว่าผมอยู่ดี ถูกไหม
ครับ
และอย่างเหรียญเนี้ย
เนี่ยเราจะดูกันนะครับเหรียญหักเนี่ย
ไอเหรียญแกะถูกต้องมาแล้วเหรียญก็บอกแล้วว่าเหรียญขวามือเนี่ยของเซียนห้าง
ครับ
นะครับและเหรียญซ้ายมือเนี่ย ของชาวบ้าน
นะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปดูนะครับว่าเหรียญห้างเหรียญเล่นแบบหนึ่งนะครับชาวบ้านเล่นแบบหนึ่งครับ คือ เป็นผลการขัดต้องยึดไปวันนี้ โอเค ดีว่ามา
ครับก็เนี่ยเหรียญน่ะ สองเหรียญเนี่ยเหรียญซ้ายมืออ่ะ คือเหรียญแท้
ครับ
นะครับเหรียญขวามือเนี่ยคือเหรียญถอด
ครับ
สภาพเนี่ย เข้าไปในวงการเขาบอกเนี่ยแชมป์เลย
ครับเหรียญขวามือเนี่ยแชมป์เลย
ถูกต้อง
ครับ
ออกไซด์ไม่เกิดเลย
ครับ
ถูกไหมแต่ของผมนะออกไซด์มันเป็นออกไซด์ธรรมชาติ
ครับ
มันไม่ใช่แบบโดนน้ำยาทำเก่ามา
นะครับสองให้เห็นเปรียบเทียบกันจะๆเลยนะครับ เหรียญสี เหรียญขวามือกับซ้ายมือต่างกันเยอะไกลไหม
ไกลดูระดับเนี้ยบางคนดูยังมองไม่ออก
ครับ
ต่อให้คุณ เพื่อนสมาชิกอะในช่องพี่เทพอะนะ
ครับ
ดูผ่านหน้าจอทีวี80นิ้ว ก็มองภาพสองเหรียญนี้ไม่ออกว่าเหรียญไหนเนี่ยเป็นเหรียญที่
ครับ
แท้จริงเหรียญไหน
แท้กว่ากัน
ถูกต้อง แต่พอ เรามาดูเนี่ยผมก็เอาเหรียญเนี่ยเหรียญซ้ายมือเนี่ยที่ผมบอกเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญแท้
ครับ
นะครับทำไมถึงรู้
เฮ้ยแต่เหรียญที่เหรียญแท้เนี่ยเซียนบอกว่าจะเป็นแกะใหม่
เซียนบอกเป็นย้อนยุค
ย้อนยุคคือเขาจะออกไปทางนี้นะครับย้อนยุคย้อนยุคครับ
ก็ตอนนี้เขาหาคำอธิบายไม่ได้เขาก็ตีเป็นย้อนยุค
ครับ ครับ
นะครับ แต่ย้อนยุคบอกย้อนยุคโลหะผมเก่ากว่านี้แน่ๆชัดเจนนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราเอาเหรียญขึ้นขวามือก่อน
เราจะเอาเหรียญที่เขาว่าแท้ของวงการพระนะครับ
อันเนี้ยขวามือเหรียญของผมนะ
ครับ เหรียญใช้มือของตีเมื่อกี้เนี่ย
ซ้ายมือของผม
ครับ
ขวามือของเซียนพันแท้
ครับ เซียนพันแท้นะครับ
นี่
คือถ้าตัดสินด้วยความคมไม่ได้โอ้ย คือเป็นไปไม่ได้นะครับในวงการนี้เขาจะทำเหรียญลักษณะนี้ออกมาให้เช่าบูชา
ถูกต้อง
คือถ้าหน่วยงานใดหรือวัดใดทำเหรียญด้านขวามือมาบูชานะครับ ขายไม่ได้เลย
ถูกต้องแต่เนี้ยเขาขายได้
ครับ
เพราะอะไรมันเป็นการหลอกซื้อหลอกขายไง
ครับ
เห็นไหมต่างกันชัดเจนเลย
ดูกันชัดๆดูกันให้เต็มตาเลยครับว่า คือ ไม่มีหน้าคือถ้าให้คนแกะเหรียญนะครับไปเช่าบูชาเหรียญนี้นะครับเขาจะไม่บูชาเด็ดขาด
ของเขาใช้ไม้จิ้มฟัน
เดี๋ยวเราจะไว้
ของผมใช้ไม้พู่กัน กันเหมือนกัน
ครับผม
ดูที่เริ่มต้นจากเสียน
ครับ
เห็นไหมตรงนี้จะมีเส้นคมๆ
ครับ
นะครับ แต่อันเนี้ยเส้นเบอร์
ครับ
นะครับรายละเอียดดูที่ ชฎาท่าน รายละเอียดก็แตกต่างกันแล้ว
ที่เขาถอดไม่ติดวะ
ถูกต้องก็รายละเอียดมันยิ่งเล็กมันยิ่งถอดยากไง
ครับ
เนี่ย ดูปาก
อันนี้เราขยายที่กี่เท่านะ
300
300 เท่า
ใช่ แต่ถ้าเกิดเอา
เฮ้ย ถ้า300 เท่าใช้กล้องที่เขาเชื่อมแผ่นชิป อันนี้ก็พอได้นะ
ได้
ที่ตัวละ1,000 กว่าบาทนะครับ
ใช่ครับ
ที่มีขายดูใน
ลาซาด้า
Lazada ในทั่วไปนะครับ
ถูกต้อง จริงๆอ่ะกล้อง1,000 กว่าบาทก็ใช้ดูได้ แต่แค่ ตัว1,000 กว่าบาทเนี่ยเม็ดพิกเซลอ่ะมันจะ ความละเอียดมันจะไม่เท่ากันและสีอ่ะมันทำให้สีอ่ะเพี้ยน
จริงๆกล้องโทรศัพท์ใช้ได้
โทรศัพท์ใช้ได้
กล้องโทรศัพท์เนี่ยที่มีกำลังขยายที่มีจำนวนพิกเซลเยอะๆนะครับ
ถูกต้อง
อันนั้นเนี่ยใช้ได้เลย
ใช่
เดี๋ยวคลิปถัดไปนู่น อาจจะทำให้ตีถ่ายกล้องได้น้อยลงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไร
เพื่อให้คนเข้าถึงพระแท้มากยิ่งขึ้น
เพราะว่ากล้องเฮ้ยใครอยากได้กล้องของผมอ่ะมัน pre-order อยู่แล้วผมไม่ได้แบบสั่งมาสต็อกขาย
ครับ ครับ
ต้องทุกคนต้องแบบ pre-order แล้วผมก็ประกอบขายให้แต่ถ้าเพื่อนๆสั่งเองตรงจากต่างประเทศ
ครับ ครับ
แพงมาก
ครับ
ผมถึงบอกว่าไม่มายเลยใครจะประกอบได้
คือใครจะใช้กล้องแบบสั่งอะไรมานะครับแล้วแต่ใครเลย
แล้วแต่เลยถูกต้อง
โอเคเราไล่ต่อไปสิ
แล้วก็พอมาอันนี้ปุ๊บเส้น คอ เห็นไหมมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนอะดูดวงตาเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย
เซียนพันธุ์แท้ทำไมกล้าขายมากกว่า
ฮะ
หรือเขาไม่เคยดูกล้อง
เอ้าพี่เหรียญเนี้ย พรมธาดาหลายแสนนะ
หลายแสน
มันเป็นเงินไหม
ครับ
ไม่ต้องอะไรขาย500,000นี่กระบะคันหนึ่งแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ
หน้าตายังเห็นชัดเจนขนาดนี้
เปรียบเทียบดูกันชัดๆกันไปเลยนะครับ
เมื่อกี้ดูหน้าเรามาดูที่หน้าอก
ครับ ครับ คือ FC ที่ติดตามทั้งตีและทั้งช่องไตรเทพครับ สามารถไปพิจารณาพระเหรียญอื่นๆ
ถูกตอนนี้เราดูภาพแสงมันอาจจะทำให้เกิดการ ความคมชัดมันน้อยลง
ครับ
ถูกไหมอาจจะบางคนอาจจะสับสนเดี๋ยวผมจะตัดเป็นขาวดำ
ครับ ครับ พอตัดเป็นขาวดำนะครับ เราจะเห็น ร่องรอยของการแกะอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตีกล้องทั่วไปทำได้ไหมกล้องที่ซื้อจากคนอื่น หรือต้องเป็นรุ่นนี้
ต้องเป็นรุ่นนี้
ครับ
กล้องทั่วไปทำได้ไหม
ครับ
Black and White ทำได้กล้องตัวรุ่นแรกผมก็ทำได้
ครับ ครับ นี่นะครับเราใช้เทคนิคส่องด้วยแสงสีขาวดำ เราก็จะเห็นเม็ดรายละเอียดเส้นสายอย่างที่เห็นเลยนะครับ และการ
เนี่ยเหรียญสภาพสวยแชมป์นะครับ
เขาจะคุยว่าเหรียญสภาพสวยแชมป์นะครับ
เหรียญขวามือเนี่ยเขาบอกเลยเสียสภาพสวยแชมป์
ครับ
แต่พอเรามาดูตรงนี้ปุ๊บเป็นขาวดำเห็นไหมครับจะเห็นรายละเอียดชัดเจนมากขึ้นเลย
ครับ
นี่ เป็นเม็ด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 แต่อันนี้ สวยแชมป์เป็นไงครับเบลอหมดเลย
คือเม็ดต้องเป็นเม็ดนะครับเวลาแกะงานตอนนี้เซียนไปหันไปทำพระเครื่องกันมากขึ้นนะครับเซียนเห็นพระตัวเอง
ถูกต้อง
คือเซียนเหรียญเห็นกรรมวิธีการปั๊มพระใหม่ขึ้น แล้วทำไมไม่สอนว่าเฮ้ยเวลาเขาแกะแล้วต้องเป็นอย่างนี้
ถูกต้อง
ครับ
เนี่ย
ดูให้เป็นแกะก่อนนะครับอาจารย์เสาอาจารย์ธานีบอกว่าถ้าเป็นเหรียญแกะแล้วตรวจผ่านหมด
ใช่
ตีก็เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
ถ้าเหรียญเนี่ยส่องให้เป็นเหรียญแกะให้ได้ก่อน
ใช่ ดูตรงที่
ตัวหนังสือ
ฝั่งมือ
ครับ
กับ คนโทนะครับ
ครับ มีเส้นบนเส้นอย่างที่ทางช่องสร้างทฤษฎีไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ตีเลื่อนเข้ามาอีกตัวหนังสือ นี่นะครับ
เนี่ย พอดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยร่องรอยเก่า ที่เขาเก็บรายละเอียดแต่เก็บไม่หมดเห็นป่ะอันเนี้ยจะเห็นเม็ดตุ่ม3เม็ด
ครับ ครับ
อันเนี้ยเป็นเม็ดเบอร์
ครับ
นะครับแล้วดูตัวอักษรร่องรอยการแกะ
ไม่มีเส้นบนเส้นเลย
ถูกต้องทั้งนั้นที่ร่องรอยเดิมมันเหมือนกัน
คือ เด็กตีดูจุดที่ต้องทับกันนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่ตรงโดยตัวนึงเนี่ย
เนี่ย นี่
คือจุดที่ต้องทับกันนะครับจะเห็นทับกันอย่างชัดเจน นี่ครับแต่อีกอันหนึ่งไม่เห็นเลย
ถูกต้อง
ครับ
อันนี้อันนี้
ครับ เดี๋ยวเอามือทั้งซ้ายออกมาอีกจุดหนึ่ง นี่นะครับ
นี่อันจุด
คือลักษณะตัวหนังสือไม่เหมือน เป็นตัวหนังสือถอดเลย
นี่ก็ต่างกันละ ถูกต้อง
เหรียญมีสองแบบแกะกับถอดเดี๋ยวนี้หลายคนเริ่มเป็นกันมากขึ้นนะครับ
ใช่
พี่ตีเวลามาส่องเหรียญเนี่ยเขาไม่เอาเหรียญเก๊มาส่งเลย
เขา
มาออกแล้วมันมาดูแล้ว
มีก็บางคนไม่รู้ไงบางคนไม่มีเครื่องมืออยู่
ครับ
ส่งมาตรวจก็เสียค่าตรวจปกติ
ครับ
แต่ค่าตรวจผมก็300กว่าบาทเขาก็บอกว่าโอเคคุ้มแล้ว
ครับ
พอเธอเขาเจอเหรียญแท้คุ้มเลย
ครับ คือช่วยดู คลิปดูคลิปทางช่องนิดนึงนะครับเพื่อความสะดวกในการเก็บพระแท้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่แล้วมาตรวจกับผมอ่ะบางคนเขาเสียซื้อเนี่ยอย่างเขาเสียซื้อองค์เนี้ยมาหลายแสน
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่พอมาดูที่ผมเขายอมเสียเงิน300กว่าบาทเพื่อที่เขาจะไปได้คืน
ไปคืน
ไปคืนได้ตังค์
แต่เขาโดน30เหมือนกันเหรอ
เขาขอคืนเต็มเพราะเขามีเส้นมีสายพอ
เขาขอคืนเต็ม
ถูกต้อง
ไม่โดน30นะครับ
ตอนเนี้ยผู้ใหญ่หลายๆคน รอ บอกเลยว่ารอช้าได้แต่ขอคืนเต็ม
รอช้าได้แต่ขอคืนเต็ม
ถ้าไม่ให้คืนเต็ม
มีเรื่องตรงๆเลยแล้วกัน
ถูกต้อง
<laughs> อยู่ลำบาก
ถูกต้อง
ไม่ใช่มีเรื่องครับ ถ้าเซียนคนไหนนะครับไม่เจ๋งจริงถ้าคืนไม่เต็มนะครับ อยู่ลำบาก
ใช่
คือการตรวจสอบจะเข้าไปทุกระบบนะครับ
แล้วตอนนี้ก็คือ
ที่เขาไม่ตรวจสอบตอนนี้นะครับเขาต้องการคืนเงินก่อน
เป็นคิวการคืนเงินแล้วแหละ
เฮ้ย รอคืนใครคืนก่อน
รอใครได้คือตังเขาครบมาเมื่อไหร่ปุ๊บก็คืนคนนั้นก่อน
ก็ตอนนี้ต้องเร่งสร้างพระใหม่ออกมา
ใช่
เพื่อที่จะไปคืนเงิน
แล้วเร่งสร้างพระใหม่พระใหม่ก็อืด
ครับ เดี๋ยวเรา ไล่ไปดูนิดนึงนะครับ เหรียญจักรเพชรเหรียญนี้นะครับจะมีการคืนกันจริงนะครับส่วนใครจะ ถ้าใครดูคลิปนี้ต่อนะครับเหรียญนี้ไม่น่าไปต่อได้ พี่ตี
ยาก
กลุ่มนี้เนี่ยนะครับต้องสันนิษฐานว่าเขาทำเก๊มาไม่น้อยนะ
ไม่น้อยไม่น้อย
เขาปั้นเหรียญนี้ไม่น้อยนะครับ
ดูอย่างตรงฐาน เห็นไหมเราจะเห็นเส้นรายละเอียดสูงมาก
ครับ
ถูกไหมร่องรอยการแกะชัดเจน
ครับ ทีเข้าไปดูตรงเท้าที่มาประจบกันเนี่ยตรงนั้น ก่อนที่จะห้อยเท้าตรงนี้
อ๋อเดี๋ยว
นี่
อ๋อตรงนี้นะ
ครับ ตรงที่ห้อยเท้าเนี่ยตรงที่เท้าสองอันเท้าที่วางอยู่บนที่นั่งกับห้อยลงมา
นี่
คือริ้วนิ้วริ้วมืออะไรเนี่ยครับต้องชัดเจนนะครับ ไม่งั้นคนรับที่ รับเหรียญ
แล้ว
ไม่รับงาน
ดูดิ
ครับ
อ่ะตรงนี้มีสามเส้นใช่
ครับ
ชัดเจนอันนี้มีรอยสามเส้นเหมือนกันแต่เบอร์
ครับ เฮ้ยเบอร์อย่างนี้แหละบอกขี้กาก
ก็เนี่ยบล็อกขี้กากแล้วก็มานี่
ครับ
เห็นไหม
ตอนนี้สายอนุรักษ์เขาจะใช้ทุกเทคโนโลยีในการตรวจสอบหาพระแท้นะครับ
ใช่ครับ
ไอ้ตีทุกวันนี้ของตีนี่ฟันธงเลยใช่ไหมว่าแท้ไม่แท้
ถูกต้อง
ฟันธงออกไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
คืออย่างนี้เนี่ยถ้าผมออกใบรับรองใบแพงเท่าไหร่นะใบใหญ่
3,210 บาท
3,210 บาทจะถ่ายรูปกี่ใบนะ
50
50 ใบ เพื่อที่จะให้คุณไปเสนอขายได้โดยไม่ต้องเอาพระไปเลย
ถูกต้อง แล้วไม่ใช่แค่ ถ่ายรูป50ใบแล้วไม่มีผลตรวจ XRF ด้วยนะมีผลตรวจ
ครับ
XRF อยู่ในนั้นด้วย
มีผลตรวจมวลส่วนผสมมวลสารด้วยกล้องโอลิมปัส
ใช่ครับ
ตอนนี้โอลิมปัสเปลี่ยนบริษัทเป็นบริษัทอะไรวะ
เออ ของผมไอ้อะไรวะเดี๋ยวลืม
ตอนนี้โอลิมปัสกำลังเปลี่ยนชื่อบริษัทไปแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มันมีตัวหนึ่งนะครับแต่เขายังใช้แบรนด์ ชื่อนี้อยู่
ถูกต้อง
ระยะหนึ่งนะครับ
ก็ ตัวเนี้ย เป็นยี่ห้อที่เขานำออกไปนอกโลก
ไปตรวจ
ไปตรวจแร่ธาตุต่างๆบนดวงดาวต่างๆถ้าเครื่องเนี้ยไม่แจ๋วจริง เขาจะเอาขึ้นไปทำไมอ่ะ
ไอ้เครื่องโอลิมปัสเนี่ย เขาสามารถตรวจแร่ธาตุที่มาจากนอกโลกได้นะครับว่ามาจากดาวดวงไหน
ได้ ถูกต้อง
เพราะว่ามีข้อมูล
ถูกต้อง
แต่เซียนบางคนก็บอกว่าโอ้โหใช้ตรวจสอบแบบนี้ตรวจหาอะไรตาก็พอแล้ว
อ่าฮะ
ตาไม่พอนะครับนี่
เนี่ย
ถ้าตาพอนะครับเหรียญขวาหลุดไปเหรียญขวาเป็นเหรียญแท้เลย
ถูกต้อง
อันนี้เหรียญนี้ทำปีไหนมาดี
อันเนี้ยเหรอสร้าง2500008มั้ง เดี๋ยว ขอ จำปีไม่ได้08
โลหะนอกนะครับ
ใช่ เออใช่ถูกต้องอันนี้เป็นเนื้อทองเหลือง
ทองเหลืองยังเป็นทองเหลืองนอกอยู่นะครับ
หลวงพ่อกวยมีฝาทองฝาบาทไหม
ครับ
หลวงพ่อกวยสร้างอะไร07อันนี้08
ครับ
เทียบกันได้ไหม
ใช้โลหะชุดเดียวกัน
ถูกต้อง เนี่ยและเหรียญก็ลักษณะเหรียญก็คล้ายๆกับหลวงพ่อกวยขนาด ถูกไหม
ครับ
กลม
ใครจะซื้อเหรียญนี้นะครับ
เหมือนกัน
ก็มาตรวจละเอียดนิดนึง
ใช่
ไอ้สีเขาคืนนี่เขาใช้ใบสีของสีไปอ้างว่า
ฮะ
เขาใช้ผลการตรวจสอบของสีไปอ้างเสียงนะ
ยังไม่ใช้ถ้าเกิด เขาคืนด้วยดีๆ แต่ถ้าคืนด้วยไม่ดี ก็พบกันที่ศาล
คือ
แล้วเซียนคนไหนจะกล้าขึ้นศาลล่ะครับ
ที่เขาใช้ขึ้นศาลได้นะครับ เพราะว่าโลหะต้องตรงยุค
ถูกต้อง
ที่เขาบอกว่าโลหะผิดเนื้อเนี่ย เซียนไม่อาจสามารถอธิบายได้นะครับ แต่ทางสายวิทยาศาสตร์
ใช่
สายอนุรักษ์เนี่ยนะครับ สามารถให้ได้ว่า ผิดเนื้อเป็นยังไง
ก็ง่ายๆถ้าเกิดคุณไม่เอาคืนก็ได้คุณก็ท้าเขาเลยว่าให้ไปฟ้องร้องที่ศาลเอา
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เขายินดีที่จะไปฟ้องร้องที่ศาล
อ่า
แล้วถ้าเกิดเขาขึ้นศาลเมื่อไหร่ปุ๊บ
อ่า
เขาจะเรียกร้องค่าเสียหายเพิ่มขึ้นจากเดิม
ครับ
ด้วย
เขาไม่ได้ขู่นะครับ เพราะว่าคนที่ซื้อเหรียญหลักแสนเนี่ย เขามีพวกเขา
ถูกต้อง
คือ
แล้วก็มัน ก็ กฎหมายมันก็ระบุชัดเจนอ่ะ
ครับ คืออันนี้เขาคือวิทยาศาสตร์นะครับ สามารถสรุปได้นะครับว่า โลหะไม่ตรงยุค
ใช่
คืออันเนี้ยโลหะปี 08ต้องใช้โลหะยุคนั้น
ถูกต้อง ใช่
แต่ถ้าโลหะ การปลอมพระนะครับ มันเริ่มตั้งแต่ช่วง30ป่าไปเป็นต้นมา
ใช่
คุณไหม
จริงๆการปลอมพระมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี15เป็นต้นมา
ครับ
เพราะว่า ช่วงปี15โรงกระสาบ ตรง อะไรนะ ปฏิพัฒน์
อ่า
เพราะว่าย้ายโรงแรกเราอยู่แถว คลองหลอด
อ่า
ถูกไหม อยู่ตรงฝั่งคลองหลอดแล้วย้ายจากคลองหลอดเพราะว่าโดน ร้องเรียนเรื่องมลภาวะ
ครับ
จึงต้องย้ายออกมาที่ปฏิพัฒน์ก่อนที่จะย้ายไปที่รังสิต
ครับ ครับ
นะครับพอย้ายมาอยู่ปฏิพัฒน์นี่แหละเครื่องไม้เครื่องมือบางส่วนเราต้อง อัปเกรดใหม่
ครับ
เปลี่ยนใหม่ นะครับใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นก็มีการสั่งเครื่องเข้ามาและไอ้เครื่องตัวเก่าเนี่ย ก็คือ ขาย
ครับ
ให้กับ คนแถวสามใบเผือกเอ้ยไม่ใช่คนแถวสะพานควาย
อ่า
ก็ตอนนั้นที่มีการปลอมแปลงเหรียญ
เหรียญบาท
บาทด้วยแล้วก็เหรียญเนี่ยแหล่งเดียวก็คือสะพานควาย
ครับ อันนี้ส่วนเหรียญ ขอบข้างเลื่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับไอ้ของหมายว่าเราจะเอาเลื่อย ไฮคาร์บอน เลื่อยตอนนั้นไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอา เหรียญขอบข้างเลื่อยยังเป็นที่ข้อถกเถียงอยู่เฮ้ยเดียดดีทำไมเซียนเงียบกริบ
เอ อ เซียนเงียบกริบ เขาไม่มีอะไรจะโต้เถียง แล้วก็เดี๋ยวเรื่องโลหะพอดีพี่พูดมาดีอย่างหนึ่งไฮคาร์บอนอ่ะ จริงๆแล้วไฮคาร์บอนเรามีมานานแล้วนะ
อ่า
มีตั้งแต่หลวงพ่อเดิมด้วย
อ่า
เพราะว่าโลหะที่เขามาใช้ทำใบมีดอ่ะ
อ่า
มันจะเป็นไฮคาร์บอน
ครับ
นะครับเพราะเขาผสมโลหะไม่ให้เป็นสนิม
อ่า
เพื่อที่จะทำมาเป็นมีดหมอ
ครับ
ตัวเนี้ยมันมีมานานแล้วมีมาเกือบ100 ปีแล้วแหละ
ไม่แต่ใบเลื่อยดิ
ใบเลื่อยอ่ะไม่มี ใบเลื่อยที่เป็น high carbon อ่ะไม่มี
ยังไม่มีนะครับยังไม่มีเทคโนโลยีสำหรับผลิตใบเลื่อย
ถูกต้อง
ที่ตัดเหล็กได้นะที่ตัดเหล็กแข็งๆได้นะครับ
ไม่ใช่คือหลายคนไม่เข้าใจนะ high carbon อ่ะ โลหะมันไม่เหนียวนะ โลหะมันแข็ง
แข็งแต่เปราะ
แข็งแต่เปราะ
ครับ
ถูกต้องเทิดเอามาทำเป็นใบเลื่อยเล็กๆเนี่ย
ครับ
คือถ้าเกิดความเหนียวไม่ได้ แต่นิดเดียวมันก็หักเลย
ครับ
เพราะมันเป็น high carbon
ครับ นี่นะครับใครมีเหรียญ ธงชาดานะครับ
ใช่ครับ
เหรียญจักรเพชรนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกับตี๋แลปได้ครับ เฮ้ยตีเคยตรวจพลาดหรือเปล่า
เคย ตอบตรงๆว่าเคยพลาดเหรียญอะไรเหรียญหลวงปู่โต๊ะ
เคยพลาดเหรียญอะไร อ่า
แล้วก็หลวงปู่ทิม
ครับ
ปี18
อ่า
แต่ว่าที่พลาดเพราะตอนนั้นน่ะ เราก็เห็นงานใช่ป่ะมันมีงานหลายงานมาก
ครับ
งานคือ ทั้งแกะทั้งอะไรเงี้ยแต่
ครับ
<coughs> วันหนึ่งเราต้องหาคำว่าเหรียญต้นน้ำจริงๆ
ครับ
ที่เป็นต้นแบบของเหรียญแต่ละประเภท
ครับ
พอเก็บรวบรวมข้อมูลมาเยอะพอปั้งเรารู้เลยอย่างเหรียญหลวงปู่ทิมเนี่ย
ครับ
ที่ผมบอกคลิปก่อนหน้านี้ไอ้ที่ดูบนหูอะ
ครับ
ถ้าเป็นเหรียญอื่นนะไม่มีเหมือนกันมันจะไล่ๆมาเลยเหรียญของเซียนก็ไม่มี แต่ทำไมเหรียญนี้เหรียญเดียวที่มี และพอมาดูอัตลักษณ์อะไรหลายอย่างมันคมชัดมากกว่าเหรียญอื่น
ครับ
เราถึงแบบต้องเอาเหรียญเนี้ยมากำหนดเป็นเหรียญต้นน้ำมันก็เหมือนกับเหรียญเท้าไอ้เท้ามหาพรหมเนี่ย
ครับ
พอเราดูอย่างเงี้ยอ่ะอย่าง ดูรายละเอียด
ที่ชี้ตรงเส้นตรงที่นั่งเนี่ย
เนี่ยเห็นป่ะจะเห็นร่องรอยการแกะ
มันมีเส้น มีเห็นร่องรอยแกะอย่างชัดเจน
แต่เนี้ยไม่มี
ครับ
ถูกไหมอย่างเส้นอ่ะเส้นใต้ฐาน ดูอันนี้ก็
คือของ เหรียญแกะนะครับจะคมทุกเส้น
ถูกต้อง
ครับ
เนี่ยคมทุกเส้นเลย
ครับ
เห็นไหม เพราะว่าทำไมถึงคม
ครับ
ผมพูดถึงก่อนบล็อกพอเราได้บล็อกแม่พิมพ์มาเนี่ยเขาแกะมาเพื่อที่จะเป็นแม่แบบเหรียญนี้แล้ว
ครับ
ถูกไหมพอได้มาปุ๊บเขาไปทำการทำอะไรชุบแข็ง
ครับ
พอชุบแข็งปุ๊บทีนี้ไม่ต้องแกะแล้วแม่พิมพ์อันนี้แกะไม่ได้แล้ว
ครับ
และการชุบแข็งเนี่ยมันแข็งขนาดไหน พี่รถกระบะพี่ ใช้มากี่ปี
30
30 ปีใช่ไหม เฟืองข้างในรถพี่มีเกียร์ไหม
เออ อ่า
มีเฟืองเกียร์
ทำไม ทำไมตรงนี้มันแข็งกว่าตรงอื่น
ทำไมเกียร์มันแข็งและใช้มา30
อ่า
ปีเนี่ย
ครับ
เกียร์พี่ไอ้เฟืองเกียร์มันรู้แค่นี้
ครับ
มันหมุนกี่รอบอ่ะ
ครับ
ไม่ต่ำกว่า10 ล้านรอบ
ครับ
ถูกไหมแล้วทำไมมันยังไม่สึกอ่ะ
ครับ
การสึกมันนิดเดียวเองถูกป่ะถ้าเกิดสึกมากขนาดนั้นมันต้องโครงต้อง
ครับ
หลุดต้องไอ้นั้นไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เนี่ยผมให้มองภาพตรงนี้ง่ายๆและการปั๊มเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ย สมัยก่อนปั๊มเต็มที่เท่าไหร่ผมตีเหรียญอย่างเหรียญพรหมธาดา ก็ตีให้เต็มที่เลยนะก็คือหลักหมื่นเหรียญ
ครับ
ใช่ป่ะ ไม่ถึงหลัก 4-5 หมื่นเหรียญอะไม่ถึงแน่ บล็อกหนึ่งอะใช้ได้ประมาณแค่ ถ้าเกิดของกองกระสาบ บล็อกหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณสัก25,000 เหรียญ
ของคำถามนี้โลหะหนัก บอกเขาโลหะเหนียว
โลหะเขาผมบอกแล้วไงโลหะพอเขาเอาโลหะเหนียวโลหะธรรมดาโลหะนิ่ม
อ่า
ไปทำการชุบแข็ง
ครับ
เมื่อไหร่ที่ชุบแข็งพี่ไปดูไอ้ตามโรงงานเก่าๆก็ได้ที่ทุกวันนี้ที่เขายังบอกว่าเขายังเก็บบล็อกไว้อยู่อะ
ครับ
นะครับนั่นคือเขาผ่านการชุบแข็งมาเรียบร้อยแล้ว ยังไงเขาเก็บไว้อยู่
ครับ
แล้วถ้าเกิด มีคนบอกว่าอ้าวเกิดเอาบล็อก เก่า มาทำพระมาปั๊มพระใหม่
มาพัมไพ่อีกทีหนึ่ง
มาทำพระอีกทีนึงอ้าวแสดงว่าอันนี้ก็คือบล็อกแท้ดิ
ครับ
ถูกป่ะแล้วก็ไปตรวจต่อมาคืออะไรโลหะอ้าวโลหะผมเก่ากว่า
คือถ้าบล็อก เหมือนกันให้ไปดู
ถูกต้อง
ให้ไปเถียงกันที่โลหะ
ถูกต้อง
ยุคนี้นะครับเป็นโลหะนำเข้านะครับ
ใช่
ก็ศึกษากันไปนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนในการสะสมนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะก่อนจบคลิปนี้ตีเราดูที่เต็มเหรียญหน่อย
อ่ะเป็นเหรียญ
เพื่อ FC จะได้จำหน้าเหรียญให้ได้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวซ้ายมือที่มีหูนี่คือเหรียญแท้ ขวามือคือเหรียญถอด
คือเขาจะพยายามสอนเหรียญถอดให้เป็นเหรียญแท้ให้ได้
ถูกต้อง อ่ะดูด้านหลังเมื่อกี้ดูด้านหน้าเอาด้านหลัง
ด้านหลังยังไม่ดูขาวดำเลยนี่ว่าดี
ยังไม่ดูถูกต้อง แล้วเดี๋ยวพี่ก็เอากล้องถ่ายได้เลย
ไม่เดี๋ยวผมไปแคปเอาก็ได้เพราะความละเอียดผมถ่ายไปตรง นี้นะครับ พอขึ้นโอ้ย โอ้ย เห็นลายของนี่เลยนะขึ้นนี้ตรงนี้ไป เห็นลายที่เป็นลายรัศมีของเหรียญที่รัศมีของกงจักรเลยนะครับ
ถูกต้องเนี่ย
แต่เหรียญนั้น มองไม่เห็น
เห็นแล้วลางๆ
ครับ
เห็นป่ะแต่เหรียญแท้เนี่ยเห็นหมดเลย
ครับ ครับ นี่นะครับความงดงามของเหรียญด้วยการส่องด้วยภาพขาวดำ
ใช่ครับแล้วก็ดูดิสิงก็เนี่ยเส้นเห็นป่ะ
ที่ไม่กลมนี่เขาถอดติดเนี่ย
เม็ดกลมมาถอดติดอยู่แล้ว
ครับ ครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับตีเข้าไปที่ช่องของตีนี่เป็นไม่ใช่ ข้อมูลของการตรวจสอบพระเครื่องของตีนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะ มาตรวจสอบพระเครื่องกับตีได้ทุกวันนะครับ
ใช่
ไอ้ตีไม่หยุดวันเหรอ
หยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์นะครับ
วันอาทิตย์ขอเป็นวันครอบครัว
ร้านก็หยุดด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ร้านค้าวัสดุก่อสร้างที่วัสดุก่อสร้างเดี๋ยวนี้ขายดีไหม
ผมยอดไม่ตก
เขายังไม่ตกเหรอ
ไม่ตก
ทั้งที่มีร้านที่เฉพาะทางมากขึ้นนะครับแต่ยอดไม่ตกนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
นี่ถ้าใครสนใจมาตรวจอัตลักษณ์พระเครื่องและวัตถุโบราณนะครับ โทรมาหาที่ตีโดยตรงเลยนะครับ
อืม เบอร์โทร
ไม่ โอ้โหตีไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
<laughs>
ผมเตะเบอร์โทรที่ตีรับโทรศัพท์โดยตรงนะครับ
ใช่ครับ
ครับ คนเดียวสามารถที่จะออกแบบตรวจสอบพระเครื่องได้นะครับไม่ได้ใช่เซียนนะครับแต่เราใช้ความรู้ ที่เป็นอะไรนะ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
จริงๆ
ครับ
ทุกอย่างสามารถตรวจทานได้ตรวจสอบได้
ครับผม
ทุกขั้นตอน
ขอบคุณครับตีครับ
ครับ
ก็พบกันในคลิปถัดไปคลิปถัดไปเราจะคุยเรื่องอะไรนะ
เออเรียน
ถ้าใครดูคลิปนี้ที่หลังครับคลิปนี้ก่อนนะครับ คลิปถัดไปเป็นคลิปอะไร
คลิปถัดไปเป็นคลิปหลวงพ่อเกษมเขมโก
กำลังดังนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่า เสียนที่จะเซียนเหมือนกันเหรอ
ถูกต้อง
เฮ้ย เซียนคนนี้ผมอาจจะเคยสัมภาษณ์ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมทำคลิปไปเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเหรียญหลวงพ่อเกษม
เคยสัมภาษณ์แล้วก็เคยฟ้องร้องกันด้วยมั้ง
เปิดได้อยู่ไม่ใช่หรอกมั้ง โอเคครับสวัสดีครับ